เนกับงานเมียก็ยังสาทำเดี๋ยวมันจะระเบิดอยู่แ no ล้ว no นั no ่นน่ะเอาเนี่ Happy Birthday เดชุยยไอ้ด้วยยเอาด้วยเดชุยยต้องขึ้นมาไหมเหมือนต้องก้มไปเป่าแค่น Happy Birthday t ด y o ยเปาของสามดอกนะเว่ยห้มกินเไิไปด้วยย

ไปขึ้นแล้วเต็ดเต็ดไดตกีะ้นข่้อกเียนอะไรเต่าไม่มับหร่ะาดนเต่าเทียนในรมเฮ้ยโอ้ยังไม่ดับว่ายนทิ้งนะนหนอเทเบิลนอ่โอเคพี่ปีอันนี้เซอร์ไพรส์พี่มากไม่มีพีชตัดโอ้ยละพ่ ดับแล้วดับแล้วลด <Han> ับแล้วดับแล้วดับแล้วดับแล้ว